ช็อตเด็ดมื้อนี้พี่น้อง ออมเอียนไปดักมานี่ละมื้อนี้ได้เอียนได้หยังเนี่ยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆกันเด้อครับเด้อพริกไทยก็มี กะเพราพริกโอ้ยบ่ได้ไปเอาแต่กระส่ายมา ขี้ข้านกระส่ายก็ได้เอาซ้ำมีละ บ่แม่นซ้ำมีเอาซ้ำหามานี่ละเอาแซ่บๆกันเด้อครับสวัสดีครับขอบคุณครับ พี่น้อง ผัดเอียน มันผัดเอียนดอกบ่มีน้ำมันบ่ได้ไปซื้อน้ำมัน นี่แหละที่ไปดักได้พี่น้องเอ้ย ใส่เอียนลงไปเลย อาหารอีสานครับง่ายๆ ผักกระบอกไปเก็บดอก เครื่องแกงพี่น้องบ่ได้ไอ้อันนี้ มันล้างเกลือออกยังเมียกเลยนี่ เช็ดหน้ากันหน่อย เดี๋ยวเด้อ อันนี้ ล้วนออกไอ้ ให้มันไอ้อันนี้เทน้ำออกแล้วพี่น้องมันเมียกหลายโพด หลายผมล้างเกลือเนาะ มันเป็นหยัง ข้าวดอกล้างเกลือล้างไอ้บักนาวออก นี่พี่น้องพริกแกงใส่ซั่น ใส่เผ็ดหลาย นาน น้ำลงไป บ่มีน้ำมัน น้ำมันเบิด ไหน ใส่ชูรสไปเลย เดี๋ยวกันเด้อ ไปเก็บผัก ไปเก็บไอ้อันนี้ พริกไทยกันเด้อ พี่น้อง เก็บมาแล้วนี่ ฉีกไปเลย ครัวในสวนปาล์มคือเก่าครับ แล้วก็เฮ็ดผสมผสานกันไป ให้พี่น้องเบื่อเนาะ ไทยลงไปเลย ปลาแดก ข้าวคั่ว ใส่ลงไปโลด คนไปแนวเลยแซ่บ นี่กับเขามันไม่ตายโตดอก ให้มีสูตรเด็ดสูตรหยังก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กัน ว้า นั่นเห็นบ่ ซิมได้แล้ว โอ้ จางไปนิดนะ เกลือดีกว่า เกลือจังนัวลึก กะเพราเก็บมา ลึกลงไป ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อ ได้พี่น้อง จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ